โรงเรียนนะคะเป็นสถานที่ราชการค่ะ มีทั้งนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ เข้าออกอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าโรงเรียนนะคะเต็มไปด้วยขยะก็จะเกิดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีค่ะ
เราต้องจัดการกับขยะพวกนี้ให้หมดให้ได้ โดยการสร้างความตระหนัก ให้เด็กและครู ในการแยกขยะ เพื่อจะให้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่สะอาดน่าอยู่
สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่กับบางสิ่งที่หลาย ๆ คนนะคะ เรียกว่ากองขยะนั่นเองค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นของกิจกรรมสร้างจิตสำนึก และความรู้ในเรื่องของการผลิตและการบริโภค สิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมถึงการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนบ้านแม่ประจันด้วยค่ะ การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนนะคะ ก็หมายถึงการดำเนินงานในองค์รวมในทุกๆด้านเลยนะคะ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตและการบริโภค ควบคู่ไปกับการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ประจันค่ะ เรามีความเชื่อมั่นว่า นี่จะเป็นรากฐานที่ดี ที่จะช่วยสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของนักเรียนของเรา เมื่อเขาต้องออกไปใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันค่ะ โรงเรียนบ้านแม่ประจันมีรูปแบบวิธีการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนทำอะไรกันมาบ้างแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านแม่ประจัน ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่ ห้า จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ของโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีกิจกรรมปุ๋ยธรรมชาติจากสองมือ คือการนำเศษหญ้าใบไม้ หมักไว้จนกระทั่งย่อยสลาย กลายเป็นขุยสีดำหรือสีน้ำตาล ที่เรียกว่าปุ๋ยหมัก ทางโรงเรียนได้นำปุ๋ยหมักเหล่านี้ไปปลูกต้นไม้และพืชผักสวนครัว กิจกรรมลดเลิกจำหน่ายขนม อาหารที่มีบรรจุภัณฑ์ ผลิตจากพลาสติก เพื่อลดขยะภายในโรงเรียน โดยการผลิตขนมอาหาร เพื่อการบริโภค และส่งเสริมทักษะอาชีพให้นักเรียน โดยการจัดทำโครงการขนมอบสร้างสุข พิกุลเบเกอรี่ เป็นชื่อขนมของโรงเรียน กิจกรรม One Stop Waste Service ปรับพฤติกรรมสร้างจิตสำนึก ลดจุดบริการทิ้งขยะภายในโรงเรียน จาก ห้า จุดเหลือ หนึ่ง จุด และมีอาคารแยกขยะแต่ละประเภท เพื่อลดปริมาณขยะ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และลดการเกิดมลพิษ กิจกรรมโรงเรียนชุมชน จับมือสร้างพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้ในโรงเรียน โดยได้รับบริจาคต้นไม้จากชุมชน และยังมีการสร้างห้องเรียนธรรมชาติ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนสำหรับนักเรียน ทั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนกับโรงเรียน แผนการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การลดขยะพลาสติก การจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย ลดการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติก เรียนรู้การทำขนมจากวัตถุดิบธรรมชาติในท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บัวลอยอนุบาล คุกกี้อนุบาล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และรับการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์การจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา คือลูกเสือนักอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยมีการส่งเสริมให้ลูกเสือได้รู้จักการเพาะปลูกต้นไม้ในโรงเรียน การกำจัดวัชพืช และการดูแลรักษาต้นไม้ ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้รักสถาบัน รักธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนรู้ระดับมัธยม คือลูกเสือเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมให้รู้จักการปลูกผักสวนครัว ปลอดภัยสารพิษ ส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ นั่นคือสวนหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ของโรงเรียน BMJ Green Life ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า